เราจะแอบ ค่ำแล้วเราจะแอบไปหาน้ำว้า เบิ่งน้ำว้าสิเฮ็ดจังใด ลัก ลี้ไปหาน้ำว้า ลี้เอิ้น ลี้เอิ้น ลี้เอิ้นน้ำว้า น้ำว้า น้ำว้า น้ำว้าอยู่ไสวะ น้ำว้าอยู่ไส อ้าว อีหล่าตัวเนี้ย เอ้ย เห็นแม่เตี่ย แม่ลี้ก็เห็นเตี่ย โอ้ย ลี้ปานใดก็เห็นเว้ย น้ำว้าแหม หล่าแหม ค่ำแล้วบ่เข้าคอกหรือลูก ค่ำแล้ว เออ เห็นหมาบ่ได้ <laughs> น้ำว้าเห็นหมาบ่ได้ เป็นคู่อริกัน คู่อริกันกับหมา คู่อริกัน ค่ำแล้วบ่เข้าคอกติลูก หึ ว่าชบาแก้วอ่ะ เบิ่งอ้ายชบาแก้ว ชบาแก้ว เอ้ย ลี้หมาปานใดเห็นกะแล่นใส่เฮาเว้ย ไอ้ชบาแก้ว พี่ชบาแก้วกับพี่ก้านกล้วย กับน้องน้ำว้า หากินอยู่ด้วยกันสามตัว แอบมาลักมา มาลักเอิ้น มีเอฟซีคนหนึ่งเพิ่นบอกว่า ลี้ ลองลี้แล้วลักเอิ้นเบิ่งว่าน้ำว้าสิมาบ่ ว่าซั่น ก็เลยลี้แล้วเอิ้นเบิ่ง แล่นจั่นเลย ได้ยินชื่อเฮาเอิ้นแล่น นี่คือความน่ารักของน้องน้ำว้าค่ะ